คุณผู้ชมครับกลับมาติดตามข่าวกันต่อนะฮะในช่วงนี้นะครับคือเหตุการณ์ต่อไปนี้
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการเข้ามาคุกคาม
อืม
ถึงเนื้อถึงตัวนะฮะแต่ว่าความรู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยคือ
ค่ะ
เขารู้สึกอยู่ตลอด
อืม
คือน้องผู้หญิงอายุ15เนี่ยนะครับพร้อมกับผู้ปกครองไปร้องคุณกัน จอมพลังนะฮะบอกว่า
ค่ะ
คนที่อยู่ตรงข้ามบ้านเนี่ยเป็นคุณลุงเนี่ยนะครับ
อืม
คือทำพฤติกรรมก็คือ แก้ผ้านะฮะ
อ้าว
นะโชว์อวัยวะเพศแล้วก็วันดีคืนดีเดินมาจ้องด้วย
อ้าวลุง <chuckles> ลุงถอดเสื้อผ้าแล้วลุงมาจ้องอย่างงี้
มาอ๋อใช่ ดู ครับอันนี้ไม่ใช่ป้าข้างบ้านนะเป็นลุงข้างบ้านนะฮะคุณผู้ชมครับซึ่ง
เออ เออ ค่ะ
พอไปเจอตัวถาม เขาบอกว่ามันร้อน เขาก็เลยถอดเสื้อผ้านี่ฮะคลิปนี้ยกตัวอย่างนี่คือคลิปนี้เนี่ยฮะที่ผู้เสียหายเนี่ยมาร้องคุณกันเพราะว่าผู้ชายคนนี้แก้ผ้าเดินอยู่หน้าบ้านนะครับไม่เกรงใจสายตาคนอื่นเลย
ค่ะ อืม อืม
นะครับแล้วก็ คือเขา ใครเห็นไม่มองมั้งนะหมายถึงว่าไม่ไอ้มองนี่ไม่ได้หมายถึงมองด้วยความสนใจนะมองด้วยความตกใจถูกไหมฮะ
คือ ใช่ ใช่
นะฮะไปแก้ผ้ายืนแบบนี้ถึงจะอยู่ในบริเวณรั้วบ้านตัวเองก็ตามนะครับนี่
โอ้โฮค่ะ
เกิดขึ้นประชาอุทิศซอย72นะครับแถวทุ่งครุกรุงเทพนะฮะต่อมาคุณกันพร้อมกับตำรวจสน.ทุ่งครุครับลงพื้นที่ไปพบกับทาง ฝั่งของผู้เสียหายนะครับบอกว่าย้ายบ้านมาอยู่บ้านนี้ได้ประมาณ1ปีนะฮะซึ่งบ้านเขาก็คืออยู่ตรงข้ามกับบ้านของชายคนนี้ทุกครั้งที่ออกไปส่งลูกที่โรงเรียน จะเห็นชายคนนี้ออกมาทิ้งขยะใช้ชีวิตตามปกติเหมือนคนทั่วไป ไม่ได้มีอาการผิดแปลกแต่อย่างใดจนลูกสาวเนี่ย
อืม
มาเล่าให้ฟังว่าลุงบ้านตรงข้ามเขาชอบถอดเสื้อผ้าออกมายืนจ้อง นี่ตรงนี้นะฮะ
อืม
เลยแอบสังเกตพฤติกรรมเอ้าเป็นไปตามที่ลูกสาวเล่าเป๊ะเลยนะฮะแม้ว่าผู้ชายคนนี้จะยังไม่ได้คุกคามถึงเนื้อถึงตัวลูกสาวนะครับแต่ว่าเกิด คือมันก็ต้องใช่ไหมปลอดภัยไว้ก่อนเพราะว่าไม่รู้ว่าวันดีคืนดีเนี่ยนะฮะ
อา ใช่
นะลุงจะทำอะไรมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ
พฤติกรรมเขาเนี่ยคือจะกระทำต่อเมื่อน้องผู้หญิงเดินผ่านหรือเฉพาะน้องคนเดียว
แม่ไม่แน่ใจนะคะว่ากับผู้หญิงคนอื่นเป็นไหมแต่กับลูกแม่เป็นทุกครั้งที่เห็นน้อง คือแบบบางทีไปนู่นไปนี่กลับมาเป็นคนปกติเลยค่ะขี่จากปั่นจักรยานกลับมาปุ๊บมาถึงหน้าบ้านปุ๊บเห็นน้องวิ่งเล่นอยู่ปุ๊บรีบเข้าไปในบ้านถอดเสื้อผ้าเอาออกมาโชว์แบบนี้เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับนี่ฮะนี่คือทางฝั่งของผู้เสียหายทีนี้ทางชายอายุ61ปีคนนี้นะครับเขาอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านพักแล้วก็ยอมรับว่าเขาได้แหละที่อยู่ในคลิปนะฮะแต่ที่ทำไปแบบนั้นเนี่ยเพราะว่ารู้สึกร้อนฮะ
อืม อืมค่ะ โอ้โฮ
พอร้อนเนี่ยมันก็เลยจะทำยังไงได้ก็ต้องถอดเสื้อผ้าออกนะครับกลางวันเนี่ยไม่ถอดเพราะว่ามีพี่อยู่ที่บ้านด้วยก็จะถอดเฉพาะตอนที่อยู่คนเดียวนะครับและไม่ได้จงใจที่จะถอดโชว์และยืนยันว่าตอนถอดนั้นรู้ตัวทุกอย่างมีสตินะครับ
ค่ะ อืม
ที่สำคัญที่สุดไม่ได้ป่วยจิตเวชครับอยากจะขอโทษครอบครัวของน้องอายุ15ที่ทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะฮะและสัญญาว่าจะไม่แสดงพฤติกรรม อนาจารแบบนี้อีกแล้วครับ
ไม่มีสติเลยใช่ไหมหรือว่า
ไม่หรอกก็ มีสติไม่ใช่ว่าไม่รู้เรื่องอะไร
อืม
แต่เราไม่ได้เดินออกมาข้างนอก
อืมแล้วเราคิดไหมว่ามันจะมีคนอื่นเห็นอะไรเงี้ยค่ะ
เราก็ บางทีมันก็มีเผลอพอเห็นปุ๊บเราก็ปุ๊บก็ไป
อืม อืมบ่อยไหมบ่อยไหมมี
ไม่บอก ต่อไปจะไม่ทำ
ตอนนี้คุณลุงถอดเสื้อผ้าตั้งแต่กี่โมงหรือยังไง
ต่อไปจะไม่ทำ อ๋อไม่
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกตัวไหมเวลาเราถอดเสื้อผ้า
ก็รู้
เออ
นี่ครับคือเขายืนยันว่าไม่ได้ป่วย
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็
ร้อน ร้อนเท่านั้น
ร้อนเพราะว่าอากาศมันร้อน
อืม อื
โอ้โหนี่ขนาดนี้หน้าฝนนะคือถ้าหน้าร้อนนี่เนาะ
ม
คงจะทรมานมากกว่านี้แต่ว่าเบื้องต้นฮะทางตำรวจสน.ทุ่งครุนะครับพร้อมกับทีมแพทย์ก็เลยเชิญตัวผู้ก่อเหตุเอาอย่างนี้แล้วกันมาประเมินอาการนะครับเกี่ยวกับเรื่องของจิตเวชหน่อยได้ไหม
อืม ค่ะ อืม อาๆๆ
นะครับว่าตกลงแล้วเป็นอะไรหรือเปล่าซึ่งทางเขาก็ยืนยันว่าไม่เป็นใช่ไหมฮะแต่ว่าแพทย์ลงความเห็นว่ามีภาวะป่วย
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
นะครับ จึงคุมตัวไปตรวจอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลแล้วก็ต้องดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะ